สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการใช้งานนะครับ เป็นเครื่องล้างจานของ Franke รุ่น เอฟ ดี ดับเบิลยู เอฟ แปดหนึ่งสี่ ดี เอ บวกบวกนะครับ เครื่องล้างจานรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นออกแบบมาสำหรับ Free Standing นะครับ ก็คือวาง ตั้งได้เลยนะครับ หรือจะเอาไป built in เนี่ยก็สามารถ built in ได้นะครับ โดยการถอดฝาด้านบนออกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเวลาเราถอดฝาด้านบนออกแล้วเนี่ย ความสูงของเครื่องเนี่ยจะลดลงไปประมาณ สาม เซนนะครับผม ทีนี้มาดูการเตรียมเครื่องนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อน จุดแรกนะครับที่อยากแนะนำนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ จะเป็น กระบอกใส่เกลือนะครับ เพื่อปรับความกระด้างของน้ำนะครับ ก็คือน้ำในบ้านเราเนี่ยมันก็จะค่อนข้างกระด้างนิดนึงนะครับ เราใส่เกลือตรงนี้เพื่อปรับสภาพน้ำเพื่อให้ล้าง ได้สะอาดยิ่งขึ้น แล้วก็ น้ำเนี่ยก็จะ มีค่าเป็นกลางมากขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้ ภายในตัวเครื่องเนี่ยถังบอดี้สแตนเลสพวกนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ ถ้าไม่ใส่เกลือเนี่ยมันอาจจะเป็นสนิมได้ถ้าเกิดเจอน้ำกร่อยๆมากๆนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เกลือต้องเป็นเกลือสำหรับเครื่องล้างจานเท่านั้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดตรง อุปกรณ์ของการ ใช้เครื่องล้างจานเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้นะครับ ผมมีทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ไปดูตรงนั้นก่อนจะได้รู้รายละเอียดเรื่องของเกลือ แล้วก็พวกน้ำยา detergent แล้วก็แท็บเล็ต ต่างๆ แล้วก็น้ำยา rinse aid นะครับ วิธีใส่นะครับ บิด หมุนทวนเข็มแบบนี้นะครับ เปิดฝาแล้วก็ ใช้เนี่ยตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวกรองไม่ให้หก แล้วเราก็เทเกลือลงไปในนี้นะครับ ก็เทให้ระดับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าให้ล้นฝาออกมานะครับ ให้มันเต็ม แล้วก็ ปิดฝาให้สนิทนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออก นะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการเติมเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ใบปัดนะครับ ใบปัดเนี่ยรุ่น นี้นะครับ ก็จะมีใบปัดด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีใบปัดด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือด้านบนนะครับ นี้นะครับ ซึ่งใบปัดทั้งบนและล่างเนี่ยสำหรับรุ่นนี้เนี่ย สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะใช้ใบปัดบนหรือใบปัดล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในขั้นตอนต่อไป ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนว่ามันจะมีบนกับมีล่างนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัว ดัก เศษอาหารนะครับ หมุนทวนเข็มแบบนี้นะครับ ถ้าเราสามารถดึงออกมาได้ แล้วก็เอาไปทำความสะอาดได้นะครับ ก็สักเดือนละครั้งก็ได้ครับ ถ้าเกิดเรา ล้างแล้วก็มันจะมีเศษอาหารมาติดที่ตรงนี้นะครับ เวลาใส่คืนนะครับ ก็ ลงไปตำแหน่งเดิม แล้วก็หมุนขวาล็อก นะครับ ให้แน่นหนาแบบนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้เป็นปกติ จุดต่อมานะครับ หน้าบานประตูตรงนี้จะเป็นกระบอกใส่ผงซักล้างหรือ detergent นะครับ เป็นแท็บเล็ตก็ได้ วิธีเปิดนะครับ กดปุ่มฟ้าตัวนี้นะครับ กดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะสไลด์ออกทางด้านข้าง แล้วก็เราสามารถใส่ผงซักล้างเนี่ยตรงนี้หรือเป็นแท็บเล็ตเป็นก้อน ที่ตรงนี้นะครับ ใส่ ตอนที่เราล้างนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ไอ้ฝาตัว detergent ตัวนี้มันจะเปิดตอนจังหวะของเครื่องนะครับ แรกๆเนี่ยเครื่องจะทำการล้างน้ำเติมน้ำอะไรอย่างเงี้ย พอถึงจังหวะที่เขาจะต้องปล่อยตัวนี้เนี่ยเขาก็จะดีดประตูตัวนี้เปิดออกมาเอง แล้วก็ปล่อยผงซักล้างออกมานะครับ ซึ่งเวลาเราล้างจานเสร็จแล้วหรือเครื่องจบการทำงานแล้วเนี่ย ประตูนี้มักจะเปิดคาไว้แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น กระบอกเติมน้ำยา Rinse Aid นะครับ หรือน้ำยาแวววาวนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีตาแมวด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเติมเต็มเนี่ย ปกติน้ำยา Rinse Aid จะเป็นสีฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นเป็นสีฟ้านะครับ ถ้ามันหมดมันก็จะใสๆนะครับ วิธีเติมนะครับ บิดตัวนี้เปิดฝาออกนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีลูกศรชี้ข้างในนะครับ หนึ่งถึงหก ก็คือการปล่อยระดับน้ำยา Rinse Aid เนี่ย หก ระดับ ซึ่ง ค่าโรงงานเนี่ยจะตั้งมาที่ระดับ สาม เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการเอานิ้วเนี่ยจับแล้วก็บิดนะครับ ไปตามเลขที่ต้องการนะครับ บิดได้แบบนี้เลย แนะนำอยู่ที่ประมาณ สามสี่ ก่อนนะครับ ลองใช้ดูก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่า มันรู้สึกว่าจานไม่ค่อยแห้งเนี่ย เราก็เพิ่มนะครับ เป็น สี่ ห้า หรือถ้าเกิดเราเพิ่มเป็น สี่ ห้า หก ห้า หก แล้วรู้สึกว่าภาชนะเนี่ยมีคราบน้ำยาไปเกาะเป็นสีฟ้าๆหรือจานเหนียวๆช้อนเหนียวๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องลดลงมานะครับ ถ้าไม่แห้งเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเหนียวเกินไปให้ลดนะครับ แต่ก็ให้แนะนำให้ตั้งอยู่ที่ระดับ สาม หรือ สี่ ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดฝา เติมน้ำยาจนเต็มนะครับ ตรงนี้ก็เติมเติมเติมให้เต็มนะครับ อย่าให้ล้นออกมาให้ถึงระดับนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูภายนอกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานอย่างไร โอเค ทีนี้ดูด้านหน้านะครับ แผง control ด้านหน้า ผมจะแนะนำปุ่มต่างๆ ทั้งซ้ายและขวานี้นะครับ ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปุ่มเป็นปุ่ม power นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิด เครื่องนะครับ ก็ใช้ปุ่มนี้ ปุ่มต่อมานะครับ จะเป็นปุ่ม alternate ตัวนี้เนี่ย จะเป็นการเลือกนะครับ เลือกหัวฉีด อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามันจะมีหัวฉีดบนหัวฉีดล่าง เรารุ่นนี้เราสามารถเลือกให้ทำงานหัวฉีดใดหัวฉีดหนึ่งได้ จะเลือกเป็นบนก็ได้ล่างก็ได้ หรือทำงานทั้งคู่นะครับ ก็กดปุ่มที่สองนี้นะครับ ส่วนปุ่มล่างนะครับ จะเป็นปุ่ม delay นะครับสำหรับหน่วงเวลา การทำงานนะครับ เราสามารถหน่วงเวลาได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ ถ้าเรากด สอง ปุ่มนี้คู่กันนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์กุญแจตัวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของชายล็อก เราสามารถล็อกเครื่องได้นะครับ เพื่อกันเด็กมาเปิดเล่นนะครับ โดยการกด สอง ปุ่มนี้คู่กัน ส่วนทางขวานี้นะครับปุ่ม P นะครับ จะเป็นปุ่มโปรแกรม ก็จะเป็นการเลือกโปรแกรมการทำงานนะครับ ว่า จะใช้โปรแกรมไหน ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีอยู่ สาม สี่ ห้า หก แปด โปรแกรมนะครับ จะมี แปด โปรแกรม แล้วก็ตัว F ตัวนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่ไปเสริมโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวฟังก์ชัน F เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม โปรแกรมช่วยเหลือพิเศษนะครับ สุดท้ายตัวนี้จะเป็นปุ่ม Start แล้วก็ปุ่ม Pause หยุดการทำงานชั่วคราว ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวแสดงผลนะครับ ที่จอตรงกลางตรงนี้นะครับ ทีนี้ มาลองเปิดการทำงานนะครับ กดเปิดนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ อย่างแรกที่จะแนะนำคือตัวเกลือนะครับ เกลือที่ปรับความกระด้างของน้ำเนี่ยที่เมื่อกี้ผมให้เติมข้างในเนี่ยมันจะสามารถปรับค่าได้ด้วยเช่นกันนะครับ เปิดนะครับ เสร็จเรียบร้อยกดปุ่มตัว Start ตัวนี้ค้างไว้ ห้า วินาทีนะครับ เขาจะขึ้นเป็น เอช สาม แบบนี้นะครับ พร้อมไฟตรงนี้กระพริบ เอช สาม หมายถึงตอนนี้เขา ค่าที่เขาตั้งมาจากโรงงานเนี่ยก็คือ จะเป็นความกระด้างอยู่ที่ตรงกลางนะครับ เขาจะมีค่าความกระด้างเนี่ยอยู่ทั้งหมด น่าจะห้าระดับนะครับ สักครู่ จะมีค่าอยู่หกระดับ ก็จะเป็น เอช หนึ่ง ถึง เอช หก นะครับ ซึ่งค่าโรงงานตอนนี้เขาตั้งมาอยู่ที่ เอช สาม ถ้าเกิดว่า ลูกค้าแนะนำว่าอยากจะเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำอยู่ที่ เอช สอง ถึง เอช สาม อยู่ในช่วงนี้จะเป็นค่าความกระด้างของบ้านเรานะครับ อีกครั้งนะครับ วิธีการปรับกดเปิด กด Start ค้างไว้นะครับ ห้า วินาที เขาจะแสดงสถานะปัจจุบันก็คือ เอช สาม ตอนนี้ก็คือใช้ได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่อยากปรับ เอช สาม ก็คือใช้ได้ เอาใหม่นะครับ ถ้าเราไม่กดภายในเวลาเนี่ยเขาก็จะกลับไปสู่สถานะปกติ ถ้าจะเซตนะครับ กด Start ไปเรื่อยๆ มันจะวนเป็นลูปนะครับ เป็น เอช หนึ่ง ถึง เอช หก เราอยากได้ค่า H ไหนเนี่ยก็ตามน้ำที่พื้นที่ที่เราใช้เลย แต่ว่าในในประเทศไทยเนี่ยผมก็แนะนำอยู่ที่ สอง กับสามเนี่ยกำลังดีนะครับ สาม จริงๆก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ให้กด power นะครับ แบบนี้ก็ปิดเครื่องก็จะจำแล้วครับ ว่าเราเซตค่าเกลือ ไว้ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับหัวฉีดนะครับ ใบปัดนะครับ ว่าจะเลือกบนเลือกล่าง ตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับที่จอตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะครับเขาก็จะเปลี่ยน ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือฉีดบนอย่างเดียว ใบปัดใบปัดบนจะทำงานอย่างเดียว อันนี้ก็ใบปัดล่างทำงานอย่างเดียว ถ้าเกิดไฟติดทั้งสองดวงก็คือ ใบปัดฉีดทั้งบนฉีดทั้งล่างนะครับ ซึ่งเป็น default ของเครื่องก็จะฉีดบนฉีดล่างพร้อมกันแบบนี้นะครับ ต่อมาปุ่ม delay นะครับ เมื่อเราเลือกกด delay ปุ๊บมันจะขึ้นเป็น เอช หนึ่ง ก็คือหนึ่งชั่วโมงนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการหน่วงเวลาสามชั่วโมงก็เป็น เอช ศูนย์ สาม หน่วงได้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ กดไปเรื่อยๆแบบนี้ อยากหน่วงเวลากี่ชั่วโมงก็เลือกได้ตามนั้นเลยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปกด start เครื่องก็จะ หน่วงเวลาให้นะครับ ถ้าต้องการปิดให้เป็น เอช ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นการปิดหน่วงเวลานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นปุ่มล็อก ให้กดคู่กันแบบนี้ นะครับ ค้างไว้ประมาณสามวิ จะมีรูปกุญแจขึ้นมาแบบนี้นะครับ นั่นคือ จะไม่สามารถกดปุ่มใดๆได้นะครับ ไม่มีใครมากดเล่นได้นะครับ ว่าล็อกแล้วนะครับ เราสามารถเริ่มต้นการทำงานแล้วเราค่อยล็อกเพื่อไม่ให้ใครมายุ่งกับโปรแกรมที่เราใช้นะครับ วิธีการปลดล็อกก็กดคู่กันเหมือนเดิมนะครับ ค้างไว้สามวิ และก็ให้รูปกุญแจหายไปนะครับ พอรูปกุญแจหายไปก็จะเป็นการปลดล็อกแล้วก็กดปุ่มต่างๆได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูโปรแกรมการทำงานนะครับอ๋อเดี๋ยวนะครับ ผมข้ามตรงนี้ไป ไฟสีแดงนะครับสองดวงนี้นะครับ ที่เป็นรูปดาวแฉกๆด้านบนเนี่ย อันนี้จะหมายถึงว่า น้ำยา Leach Aid หรือน้ำยาแวววาวเนี่ยเราไม่ได้เติมไว้นะครับ เมื่อมันหมดหรือเราเติมไว้หรือมันหมดเนี่ยมันจะแสดงไฟตรงนี้ขึ้นมา พอเราเติมจนเต็มเนี่ยไฟตรงนี้จะดับหายไปนะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นสัญลักษณ์ของเกลือนะครับ ถ้าเกิดเราเติมเกลือลงไปแล้วเนี่ยไฟตรงนี้ก็จะดับเหมือนกัน แล้วก็ไฟจะติดอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อเกลือหมดนะครับ เขาจะแสดงไฟตรงนี้เตือนเราว่าต้องเติมเกลือแล้วนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สองอันนี้นะครับ ที่เราจะต้องใช้ในเครื่องนะครับ ถ้าเราเติมไปแล้วมันจะหายไปนะครับ ต่อมาดูโปรแกรมกันนะครับ ว่าแต่ละโปรแกรมมีอะไรบ้าง จริงๆในคู่มือเขาจะมีตารางบอกนะครับ ว่าแต่ละโปรแกรมเนี่ย ทำงานยังไงใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะอธิบายในนี้คร่าวๆไป ขอเริ่มเป็นโปรแกรมแรกก่อนนะครับ โปรแกรมแรกเนี่ยเป็นโปรแกรม auto นะครับ ก็จะใช้สำหรับเครื่องถ้วยชามที่เป็นที่มันเปื้อนเล็กน้อยปกติ หรือสกปรกมากก็ได้นะครับ โดย ไม่มีเศษอาหารแห้งตกค้าง หรือมีเศษอาหารแห้งตกค้างก็ได้ คือ auto นี่คือเป็นโปรแกรมแทบจะสารพัดอย่าง ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ใช้โปรแกรม auto ไปเลยนะครับ เวลาการทำงานนะครับ auto เนี่ย เขาก็ จะขึ้นเวลาการทำงานมาตรงนี้นะครับ ก็คือ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าเรา ต้องการใช้เดี๋ยวขอแนะนำเป็นโปรแกรมไปก่อนดีกว่า อันนี้นะครับ โปรแกรม auto เนี่ยจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันช่วยได้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ auto อย่างเดียวเลย ใช้ฟังก์ชันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นโปรแกรมเอ่อ intensive นะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยก็จะเป็นรายการที่สกปรกมาก จำพวกหม้อกระทะหรือภาชนะที่มีคราบเศษอาหารแห้งเกาะติดนะครับ ก็ใช้โปรแกรม Intensive ได้ ก็จะมีชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองชั่วโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ ต่อมานะครับ เป็นโปรแกรม normal อันนี้ก็สำหรับ งานสกปรกตามปกตินะครับ เช่นพวกจานแก้วนะครับ หรือกระทะที่เปื้อนเล็กน้อย ต่อมาเป็นโปรแกรม Eco นะครับ Eco เนี่ยก็เป็นโปรแกรมมาตรฐานที่เขาเป็นมาตรฐาน ยุโรป อี เอ็น นะครับ แล้วก็ จะใช้สำหรับภาชนะที่สกปรกปกติ เช่นพวกหม้อจานแก้วทั่วไปนะครับ หรือกระทะที่เปื้อนเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้ได้อยู่ที่ สามชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับ ตัว Eco เนี่ยเขาจะ ใช้น้ำน้อยนะครับ ก็จะประหยัดน้ำอยู่ที่แค่สิบลิตรเท่านั้น จะใช้น้ำน้อยที่สุดนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปแก้ว อันนี้เนี่ยโปรแกรม Glass สำหรับเครื่องถ้วยชามนะครับภาชนะที่บอบบางนะครับ ก็จะใช้โปรแกรมนี้ได้ หรือเป็นแก้วที่สกปรกเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีเวลาการล้างอยู่ที่ สองชั่วโมงสิบนาทีนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นรูปนาฬิกา เก้าสิบ นาที ตัวนี้เป็นโปรแกรมล้างเร็วนะครับ เอ่อเป็นโปรแกรมล้างเร็วที่ เก้าสิบ นาทีนะครับ ประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็จะใช้สำหรับภาชนะที่สกปรกตามปกตินะครับ ที่เราต้องการล้างอย่างรวดเร็ว มันก็จะใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นโปรแกรม Rapid นะครับ หรือโปรแกรมล้างด่วน ตัวนี้เนี่ยจะสำหรับภาชนะที่เปื้อนเล็กน้อย แล้วก็ โปรแกรมนี้จะไม่ทำให้แห้งนะครับ จะล้างอย่างเดียวจะไม่มีการทำแห้ง ก็จะเป็นการล้างเร็วนะครับ อยู่ที่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง โปรแกรมสุดท้าย Soak นะครับ ก็จะเป็นเหมือน Pre-Wash นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมล้างน้ำเปล่าเพื่อ เตรียมล้างจานใหญ่ ของแต่ละวันอะไรแบบนี้ ก็คือแบบเรามี สองสาม ใบปุ๊บ เราใส่เครื่องล้างน้ำเปล่าก่อนก็ได้ แล้วก็รอเติมจานเข้าไปเยอะๆ แล้วค่อยล้างชุดใหญ่ทีเดียวนะครับ ก็อันนี้สำหรับล้างน้ำเปล่านะครับ ก็ หมดนะครับตามโปรแกรมพวกนี้ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดู ฟังก์ชันเสริมนะครับ ตัว F นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างผมจะอธิบายนะครับ ตัว F นะครับ เมื่อเราเลือกโปรแกรมเสร็จ เราเลือกฟังก์ชันเสริมนะครับ กด F นะครับ เป็นรูป หม้อ Intensive แบบนี้นะครับ แต่เหมือนกับว่าเขาก็จะเพิ่มชั้นวางไปเท่ากับว่านะครับ ตัวฟังก์ชันเสริมอันแรกเนี่ย มันจะเป็น extra wash นะครับ ก็คือ เพิ่มการล้างสำหรับพวกจานชามที่มันสกปรกมากๆนะครับ แต่ไอ้โปรแกรม extra wash เนี่ยมันจะใช้ได้กับไม่ได้ทุกโปรแกรมนะครับ มันจะใช้ได้เฉพาะ ตัวนี้นะครับ โปรแกรม Auto Intensive นะครับ แล้วก็ Normal Eco นะครับ แล้วก็ Glass แล้วก็ เก้าสิบ นาที อ่าพอถึงตัว โปรแกรม Rapid จะใช้ไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ เราจะใช้ฟังก์ชันไม่ได้ เขาจะเขาจะตัดออกเลยนะครับ อ่าอันนี้ Pre-wash ก็ไม่ได้นะครับ Auto ก็ไม่ได้นะครับ เขาจะใช้ได้ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้ตัว Extra Wash โปรแกรมฟังก์ชันพิเศษได้ ถ้ามันใช้ได้มันจะขึ้นจะขึ้นมาให้เจอกันนะครับแบบนี้ ซึ่งเวลาเราใช้ตัว Extra Wash ฟังก์ชันพิเศษเนี่ย จะเห็นว่า เวลามันจะเพิ่มขึ้นสมมุติว่าปกติตัวนี้ Intensive สองชั่วโมงห้าสิบห้า พอเราใช้ Extra Wash ปุ๊บ เวลาจะเพิ่มขึ้นมาเลยเป็น สามชั่วโมงสิบนาทีนะครับ ก็คือ เขาจะล้างยาวนานขึ้นนะครับ ใช้เวลานานขึ้นมากขึ้น ทีนี้ฟังก์ชันพอกดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก Extra Wash เนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้เนี่ยก็คือจะเป็น Extra Dry นะครับ อันแรกคือล้างเพิ่มการล้างให้มากขึ้นให้สะอาดมากขึ้น อันนี้ก็คือจะเป็น Extra Dry ก็คือจะเป็นแห้งมากขึ้นนะครับ เพื่อให้จานชามแห้งมากขึ้น อันนี้ก็เช่นกันจะใช้ได้ไม่ทุกโปรแกรมนะครับ ก็จะใช้ได้ตัวนี้ Intensive นะครับ normal Eco Glass นะครับ โปรแกรม เก้าสิบ นาที อ่าและปิดไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ Soak หรือ Pre-wash ก็ไม่ได้นะครับ ก็จะใช้ได้แค่นี้นะครับ นี่โปรแกรมช่วยก็จะใช้ได้กับโปรแกรมหลักๆนะครับ ไอ้พวกล้างเร็วส่วนใหญ่จะใช้โปรแกรมช่วยไม่ได้ ต่อมานะครับ ถ้าเรากดตัว F ฟังก์ชันอีกอันนึงนะครับ จะเป็นรูปนาฬิกาแบบนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรม Express นะครับ โปรแกรมนี้ถ้าเราเกิดเราใช้ฟังก์ชันตัวนี้ช่วยเนี่ย มันจะลดเวลาการทำงานของโปรแกรมปกติลงนะครับ เช่น ตอนนี้ Intensive เนี่ย ถ้าเราใช้ปกติอยู่ที่ สองชั่วโมงห้าสิบห้า แต่พอเราใช้นะครับตัว Express เร็วขึ้นนะครับ มันจะเหลือ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ หายไปประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมช่วย ซึ่งโปรแกรมฟัง F เนี่ยนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยจะมี สาม นะครับ Extra Wash Extra Dry แล้วก็ Express นะครับ ทีนี้ Express เนี่ยก็เช่นกันนะครับ ก็จะใช้ได้ไม่ทุกโปรแกรมนะครับ ก็จะยกเว้นตัว Glass นะครับเป็น Rapid นะครับ กับตัว Soak นะครับ หรือ Pre-Wash นะครับ จะใช้ฟังก์ชันเสริมไม่ได้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับโปรแกรมและก็ฟังก์ชัน ทีนี้เวลาเราใช้งานจริงนะครับ วิธีใช้งานนะครับ เราก็กดเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวนะฮะ การใช้งานเราต้องเปิดประตูก่อน แล้วก็ใส่จานชามที่เราต้องการล้างให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ detergent นะครับ ผงซักล้างเข้าไปที่กระบอกนะครับ หน้าประตูปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยมาทำการเปิดเครื่องนะครับ แล้วเลือกโปรแกรมที่เราต้องการ โปรแกรม default ของเครื่องจะเป็น Eco เสมอนะครับ แต่ถ้าต้องการโปรแกรมอื่นก็กดเลือกไปนะครับ สมมุติต้องการล้างหนัก Intensive นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกใบปัดบนล่างได้นะครับ แบบนี้ ถ้าต้องการเลือกใบปัดสองทั้งสองสองอันทั้งบนทั้งล่างก็ให้ไฟติดแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการ delay นะครับ เราก็กดหน่วงเวลาไปนะครับ กี่ชั่วโมงก็ตามใจนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการกด delay ก็ไม่ต้องกดนะครับ ให้มันขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้ delay นะครับ ถ้าไม่ใช้ delay ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ พอเลือกโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เลือกใบปัดแล้วนะครับถ้าต้องการใช้ฟังก์ชันเสริมนะครับ เราก็เลือกตามที่ต้องการนะครับ จะล้างเพิ่มขึ้น แห้งมากขึ้น หรือจะล้างเร็วขึ้นนะครับ ก็เลือกเลยนะครับ สมมุติผมต้องการให้แห้งมากขึ้นนะครับ เสร็จปุ๊บกด play start แค่นี้นะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเครื่องจบการทำงานก็ ไฟก็จะดับลงนะครับ แล้วก็น่าจะมีเสียงเตือน ว่าจบการทำงานแล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับ ทีนี้ ในระหว่างนี้เนี่ยถ้าเราต้องการเปลี่ยนโปรแกรมนะครับอยู่เราเราเพิ่งเริ่มต้นการทำงานไปแล้วเราอยากเปลี่ยนโปรแกรมให้กด ตัวนี้เป็นการ pause หยุดชั่วคราวก่อนนะครับ พอหยุดชั่วคราวเสร็จปุ๊บให้ทำการเคลียร์โดยการปิดเครื่องเลยครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ค่อยเปิดใหม่ แล้วเราก็ค่อยเลือกโปรแกรมใหม่ นะครับ แต่เวลาที่เราจะเปลี่ยนโปรแกรมระหว่างที่เราใช้เปิดสตาร์ทไปแล้วเนี่ยจะต้องรีบทำนะครับ ก่อนที่กระปุก detergent จะเปิด นะครับ ถึงจะเปลี่ยนโปรแกรมได้ ถ้ามันถึงจังหวะที่มันเปิดไปแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ก็ใช้ไปจนกว่าจะจบการทำงานปกติของเขานะครับ ทีนี้ถ้าใช้อยู่เปิดนะครับ เลือกโปรแกรม แล้วก็สตาร์ทล้างนะครับ แล้วเราลืมจานที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ย เราอยากจะใส่จานเพิ่มเนี่ย ก็ให้รีบใส่เช่นกันนะครับ ก่อนที่กระปุก detergent จะเปิด ถ้าเกิดกระปุก detergent เปิดแล้วเนี่ย จะต้องใส่ detergent ใหม่เลยนะครับ ก็คือกด pause เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เปิดประตูนะครับ นำจานที่เราลืมใส่เนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในเครื่อง ด้านบนนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นรูปบอกชื่อโปรแกรมต่างๆด้วยนะครับ เป็นไกด์แนะนำเฉยๆนะครับ ว่าแต่ละโปรแกรมชื่ออะไรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ พอเราใส่จานเข้าไปปุ๊บเราก็ปิดประตู ในช่วงที่เราเปิดประตูเนี่ยระวังไอน้ำร้อนด้วยนะครับ อาจจะทำอันตรายให้กับมือได้นะครับ อาจจะโดนน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยไอน้ำร้อน ก็ต้องระวัง เสร็จปุ๊บใส่จานแล้วก็กดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะกลับมาทำงานต่อนะครับ จนกระทั่งจบโปรแกรมนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม โอเค ก็ขอจบคลิปสาธิตการใช้งานนะครับ เครื่องล้างจาน Franke รุ่น เอฟ ดี ดับเบิลยู เอฟ แปดหนึ่งสี่ ดี เอ นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ